อยู่ไหนนะ เอ้ย
มาทำสปาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับแต่งชุดแบบนี้ผมก็ต้องมาสปาสิครับแล้วสปาอยู่แถวไหนอะลุง
โอ้เดี๋ยวต้องแต่งตัวให้ทะมัดทะแมงกว่านี้หน่อยครับ
ผมแต่งชุดนี้ไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนชุดด้วย
ใช่ต้องไปเปลี่ยนชุด
งั้นเปลี่ยนเลยแล้วกัน
อ๋อโอเค
ใจเย็นก่อนเบรกกันก่อนถ้าถอดเนี่ยเห็นหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย
เดี๋ยวไปทางนู่นไปทางนู่น
นายแชมป์และอุตส่าห์แต่งตัวจัดเต็มครับเตรียมเข้าสปาเต็มที่แต่ทำไมคุณลุงสมชายด้านให้ไปเปลี่ยนชุดแบบทะมัดทะแมงล่ะครับเนี่ย ท่าทางการทำสปาที่บ้านช้างทูนแห่งนี้คงจะไม่ธรรมดาซะแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
เอ้ย มา
อ้าวเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้ว
โอ้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลุงจะพาเข้าป่าก่อน
เข้าป่า
ครับ
ต้องเข้าป่าด้วยก่อนทำสปานี่ผมต้องเข้าป่า
ใช่ ใช่ ต้องเข้าป่าก่อนเดี๋ยวไปกับรถเปิดประทุนนี่เลยครับ
ฮะ
รถเปิดประทุน
แม่ วันนี้นายแชมป์อุตส่าห์มาไกลถึงบ้านช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับเพราะเขาหวังว่าจะทำสปาสบายสบายชิลๆแหมอบสมุนไพรขัดผิวแต่ที่ไหนได้กลับต้องมาเข้าป่าแบบนี้ <laughs> แต่นี่แหละครับความน่าทึ่งของสปาแห่งนี้ที่ไม่เหมือนที่ไหนๆเพราะอยากให้ลูกค้าได้เข้าถึงธรรมชาติและอยากให้เห็นสมุนไพรที่จะนำมาทำสปาที่ต้องเข้าไปเก็บถึงในป่าและวันนี้ครับพี่แชมป์จะได้สัมผัสกับบรรยากาศสปาบ้านทุ่งของแท้แน่นอน
ผมจะมาทำสปาครับลุงพาผมมาที่ไหนครับเนี่ยมีแต่ป่าเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ครับจะต้องมาที่ตรงนี้ก่อนครับเพราะตรงนี้เนี่ยจะเป็นป่าเรียนรู้สมุนไพรและเป็นธนาคารของสมุนไพร ที่เราอนุรักษ์เอาไว้เพื่อใช้ในชุมชนครับ
พอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็เจอเลยตัวแรกที่เราจะเอาไปใช้เฮ้ยหน้าไม่คุ้นเลยอะครับ
เจอสมุนไพร ครับเขาเรียกเหงือกปลาหมอแก่เลือกน้ำเหลืองอะไรพวกนี้ครับผมอักเสบน้ำเหลืองนี่แก่ได้ดีมากเลยอันนี้
ครับ ลุงครับธนาคารสมุนไพรอะที่ลุงพูดไปเมื่อกี้
ครับ
มันคืออะไรอะใครมาปลูกอะครับ
คือธนาคารสมุนไพรนี่เราทำเพื่อไว้ใช้ประโยชน์ในชุมชนแล้วก็สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะ
ฮะ
คือทุกอย่างของในป่านี่ถ้าเราเอามาใช้เราไม่มีการทดแทนหรือปลูกทดแทนเลยมันก็จะมีแต่วันหายไปเรื่อยๆ
อืม อ่า
ทุกคนนี่สามารถนำมาฝากไว้ในนี้ได้เราก็ดูแลรักษาให้นะฮะเวลาที่ว่าต้องการใช้เราก็มาเอาในป่าชุมชนนี่ได้มันก็จะมีให้สำหรับใช้และก็สำหรับเรียนรู้สำหรับคนรุ่นหลังๆต่อไปครับ
อืม อืม
นี่คือต้นชองละอาชองละอานี่เขาจะมีความพิเศษก็คือพอเป็นปล่องเป็นปล่องเป็นปล่องเพราะมันเป็นพืชที่หายากเราก็อนุรักษ์พันธุกรรมพืชพวกนี้เอาไว้ใบนี่ก็เราทำสกัดเป็นน้ำมันนวดผ่อนคลายได้ต่างๆได้
โอ้
และเมื่อได้สมุนไพรที่จะนำไปทำสปาแล้วก็ไปดูกันต่อครับว่าหน้าตาของสปาบ้านทุ่งจะเป็นยังไง
ที่ผมเห็นอยู่นี่โอ้ยสุ่มไก่
ใช่
มันต้องทำยังไงครับที่ผมเห็นทำไมต้องมีคลุมผ้าอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
สุ่มเนี่ยนะมันก็คือสุ่มที่เราสามารถขังกายได้นะแต่ทีเนี้ยเราเอาผ้ามาคลุมเพื่อให้ไม่ให้ไอของมันเนี่ยออกมา
แล้วเท่านั้นยังไม่พอนี่ที่เห็นเฮ้ย มีหม้อหุงข้าวด้วยนี่คือยังไงคือผมทำสปาไปเสร็จปุ๊บคือสามารถกินข้าวได้กลัวแบบว่าหิวกลางคัน
ไม่ใช่ครับ คือหม้อนี่เราเป็นหม้อที่เขาประยุกต์มาแล้ว
ครับผม
สมัยก่อนเราจะเอาหม้อไปตั้งไว้ข้างในที่มันจะอันตรายแต่สมัยนี้เขาเอาหม้อตั้งไว้ข้างนอกนี่แล้วก็เสียบท่อเข้าไป
อ๋อ
มันก็จะปลอดภัยกับตัวของเราเราจะไม่ต้องไปกลัวโดนหม้อโดนอะไร ครับผม
คือข้างในที่อยู่ในหม้อหุงข้าวนี่ก็จะเป็นอะไรครับ
เป็นสมุนไพรที่เราไปเก็บมาวันนี้นะฮะ
อ๋อเมื่อกี้เลยโดยรวมวันนี้
สมุนไพรที่ใช่เนี่ยก็จะมีอยู่4กลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกก็จะเป็นพวกมีน้ำมันหอมระเหยเพื่อแก้ปวดเมื่อยได้ต่างๆ
ครับ
กลุ่มที่2ก็จะเป็นรสเปรี้ยวใบมะขามใบส้มปล่อยอันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับผิวหนัง
ครับ
นะต่อมเหงื่อของเราที่มันอุดตันแล้วก็จะเป็นพิมเสนกระบูนเนี่ยระบบหายใจของเราจะได้มันโล่งนะฮะกลุ่มที่4นี่แก้เฉพาะอาการก็เป็นผูกเถาเมื่อยเถาวันเปรี้ยงอะไรต่างๆ
โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทำกันดีกว่า
อ้าวเชิญเลยครับ
ไป ทำอย่างเงี้ยนานไหมฮะ
ถ้าเหงื่อเราออกเยอะนะฮะเหงื่อเราออกเยอะก็ประมาณสักเดี๋ยว10 นาทีนี่ก็เหงื่อก็จะออกมากแล้วบางคนก็ได้ถึง15 หรือ 20 นาที
โอ้โหคุณผู้ชม บอกเลยว่าในสุ่มไก่นี่คือละอุมากครับอุ่นๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเหงื่อของผมเนี่ยทั่วตัวเนี่ยโอ้โหคือเปียกเปียกมากแต่ว่ามันให้ความรู้สึกดีนะมันไม่ได้ร้อนแบบร้อนอ้าวร้อนแบบแสบผิวแต่มันรู้สึกแบบ ร้อนแบบผ่อนคลายครับคุณผู้ชมครับ
การนำสุ่มไก่มาทำสปาเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านที่นี่ครับทำสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นวิธีการบำบัดรักษาอาการปวดเมื่อยที่ต้องเข้าไปนั่งในสุ่มไก่แล้วก็อบด้วยสมุนไพรซึ่งลุงหนุ่มนะครับเขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องระบบหายใจแก้ปัญหาโรคผิวหนังต่างๆได้และยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายสารพัดแหมไอ้กับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ยสปาที่ใช้สุ่มไก่แบบนี้ เป็นไงบ้างครับล่ะพี่แชมป์
โอ้โหสบายตัวครับลุงหนุ่มพอแบบว่าเหงื่อออกเงี้ยโอ้โหดู อันนี้คือเหงื่อนะครับ
ครับ
ที่มันขับออกมาขับของเสียออกมา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ได้กลิ่นสมุนไพรไปทั่วตัวเลยตอนนี้
ครับ
ผมรู้สึกดีมากครับลุงหนุ่มคือ
แล้วก็จะผ่อนคลาย
ใช่คือปกติเนี่ยเวลาผมเนี่ยจะเป็นแบบหายใจติดขัด แต่อันเนี้ยพอได้สูดกลิ่นเข้าไปที่เป็นสมุนไพรโอ้ตอนนี้แบบ
อ๋อ
ลมหายใจนี่โล่งเลย
หายใจโล่ง ใช่จะหายใจโล่งสะดวก
เลือดลมเนี่ยรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าเดินแบบโอ้โหเดินเขินเดินแบบสะดวกมากฟิตมาก
ครับ
เฮ้ยโอ้โห
การทำสปาด้วยสุ่มไก่แบบนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อนักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงกลิ่นไอบ้านทุ่งเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวบ้านในชุมชนนี้ที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแต่ในปัจจุบันได้มีการประยุกต์เพิ่มเติมให้เข้ากับยุคสมัยมาใช้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนนั่นเองครับ
แบบว่าถ้าคนมีลูกอ่อน
ครับ
คนป่วยคนไข้ค่ายป่าค่ายอะไรนี่ก็มาสามารถจะมาอบได้ค่ะ
อย่างแม่เวลาแบบโอ้ปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยเจ็บตามข้อตามเข่าอย่างเงี้ยคุณแม่ก็สปาตัวเองเลย
ใช่
นอกจากที่เราไปสปาสุมไก่แล้ว
ครับ
เรายังมีอีกสปาหนึ่งนะครับ
โอ้โหให้ผมสปาอีกเหรอครับ
ครับนี่เลยครับสปาต้องคนนี้ครับคุณสาว
พี่สาวสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยผมไปสปาสุ่มไก่มาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวจะให้ผมทำสปาอะไรอีกฮะ
สปาโคลนขาวค่ะโคลนจากเนี่ยลำธารอันเนี้ย
ฮะโคลนจากลำธารนี่เลย
ใช่เอามาจากนี้ทำที่คลองเลยปะพี่จะพาไปทำถ้าอยากรู้
แล้วทำที่ไหนครับ <laughs> ทำในคลองนี้ด้วย
<chuckles> ใช่ใช่
พูดถึงตัวสปาเนี่ย
ตัวโคลน
ใช่ไอตัวโคลนเนี่ย คือมันเป็นโคลนจากแม่น้ำนี้จริงๆเหรอพี่ธารนี้จริงเหรอ
ใช่มันไหลมาจาก สายน้ำนี้เลยมันมาแบบกับแร่ที่มีพลอยอ่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นแบบมาจากภูเขาไฟที่มันระเบิดแล้วมันก็มาจากตามคลองเนี่ย
อ๋อเฮ้ยแต่แปลกนะเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยคือทุกทีเนี่ยเวลาเราเห็นโคลนเนี่ยมันก็จะออกเป็นสีแบบสีดำๆแต่นี่ทำไมมันเป็นออกสีขาวๆอย่างเงี้ย
ใช่ เอามันเป็นธรรมชาติของมันเองเนาะ
ส่วนผสมมันที่มันต้องผสมอย่างอื่นไหมอ่ะ
ผสมมันจะต้องผสมขมิ้นผง
มีอะไรบ้างอ่ะ ขมิ้นผง
ไพลผงเกลือ แล้วก็นมโยเกิร์ตก็ได้นมจืดก็ได้ค่ะแล้วก็มะขามเปียก
แล้วสับ มะขามเปียกอีกด้วย
ใช่
วัตถุดิบหลักเนี่ยนั่นก็คือเป็นโคลนขาว
ใช่ตัวนี้ใช่
จากที่นี่ แล้วสรรพคุณมันช่วยอะไรอ่ะพี่สาว
ตัวโคนสรรพคุณของมันน่ะเหรอ
ครับ
มันช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายเราอะ
อ๋อ
ทำให้ผิวพรรณเราแบบนุ่มแก้คันแก้อะไรก็ได้เป็นกากเป็นเกลื่อนอะไรเนี่ย
ครับคุณผู้ชมครับสรรพคุณเยอะแยะมากมายขนาดนี้อุ้ยผมก็อยากลองขึ้นมาทันทีวิธีการทำมันทำยังไงพี่ทำได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วคืออย่างนี้เราต้องพอกนานไหมฮะ
ประมาณ 15 นาที20
พี่สาว
นาทีถ้ามันแห้ง
ครับ
แล้วก็เอาน้ำในคลองเนี่ยล้าง
ล้างสามารถอาบได้เลยตรงนี้
ได้
คุณผู้ชม มันมีกลิ่นพอได้กลิ่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกลิ่นเหมือนนมอ่ะ ถ้ากลิ่นดินอ่ะเรา จะรู้เลยว่าเป็นกลิ่นดินแต่อันนี้คือผสมโคลนนะคือเป็นวัตถุดิบหลักแต่มันไม่ได้กลิ่นโคลนครับมันมีกลิ่นหอมเป็นหอมแบบหอมนมถ้าอยากจะรู้ว่าโคลนจริงๆไหมนี่อันนี้
ใช่เนี่ยเต็มเลยแต่อันนี้ใช้ไม่ได้นะ
เลยไหมพี่สาว อันนี้ไม่ได้
ค่ะเนี่ยบนหินเนี่ย
หรอแล้วเราต้องยังไงอะตักมาจากข้างล่าง
มัน ใช่มันมีชั้นดินของมันหนู
อ๋อมีชั้นดินของมันด้วย
ที่เราต้องเลือกเอามามันจะเป็นดินที่ละเอียดมากแล้วเราก็เอามาตากแดดให้มันแห้ง
อ๋อต้องมาตากแดดก่อนด้วย
ใช่ตากแดดแล้วเราก็เอาไปตำแล้วก็เอาไป
เอาไปตำอีก
อบฆ่าเชื้อโรค
เอาไปอบ
ใช่
โหหลายขั้นตอนหลายกรรมวิธีมากนะครับกว่าจะได้แบบว่า
ใช่ ใช่ กว่าจะได้
กว่าจะได้คนขาวที่นี่
ลองสังเกตสิเนี่ยมันจะลื่นละไม่มีทรายอะไรปนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ มันจะไม่มีคำสาก
ใช่ไม่สากเลย
อะไรจะชิลขนาดนี้ครับพี่แชมป์ <laughs> หอกโคลนจากแหล่งน้ำธรรมชาติท่ามกลางแม่น้ำลำคลองสุขทั้งใจสบายทั้งผิวแหมมันน่าอิจฉาซะจริงๆครับคุณแชมป์
คุณผู้ชมผมบอกเลยว่ามันดีมากครับเฮ้ยพอล้างออกมาครับ รู้สึกว่าผิวนิ่มผิวนุ่มมาก วันนี้ครับผมได้มาสัมผัสวิถีชุมชนนะครับแบบใกล้ชิดเลยนะครับแล้วก็ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาประยุกต์นะครับผมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสกับวิถีชุมชนแบบนี้วันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเต็มอิ่มมากๆครับผมได้ทำตั้งหลายอย่างเยอะแยะมากมายถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจเนี่ยลุงหนุ่มครับ ต้องทำยังไงครับ
สำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวชองตำบลช้างทูนของเราก็ติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์โทร
ครับ
0901249068 ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ
วันนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทั้งลุงหนุ่มแล้วก็แม่ๆด้วยนะครับคนสวยทุกคนเลยนะครับย้ำกันอีกทีแล้วกันครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากจะมาเนี่ยสามารถมาได้ที่ไหนครับ
บ้านช้างทูน
อำเภอ
บ่อไร่
จังหวัด
ตราดเฮ
เฮ